ดูการตรวจพบสัตว์ป่าคุ้มครองที่วัดหลวงตาบัวนะคะ โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ ได้มีการส่งตัวอย่างชิ้นส่วนของลูกเสือที่ยึดได้จากวัดหลวงตาบัวญาณสัมปันโนจังหวัดกาญจนบุรี ส่งตรวจพิสูจน์การตายนะคะ เพื่อหาความเชื่อมโยงว่าเกี่ยวข้องกับเสือของกลางหรือไม่ และในเดียวกันนะคะวันนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็มีการตรวจยึดสัตว์ป่าคุ้มครองภายในวัดได้อีกหลายรายการค่ะ นอกเหนือจากการตรวจพบชิ้นส่วนของสัตว์ป่าก่อนหน้านี้นะคะ ติดตามจากคุณปิยชาติคงถิ่นค่ะ รายงานสดจากวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ คุณปิยชาติเชิญค่ะ
คุณมณีนาถคุณจตุรงค์ครับวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบภายในวัดนะครับซึ่งวันนี้เองนะครับก็ตรวจพบว่ามีสัตว์ป่าคุ้มครองอีกหลายรายการนะครับที่อยู่ภายในวัดเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดเอาไว้แล้วครับ เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเข้าตรวจยึดนกเงือกหมีและวัวแดงภายในวัดหลวงตาบัวจังหวัดกาญจนบุรี หลังตรวจพบเพิ่มเติมนะครับระหว่างการขนย้ายเสือของกลาง139 ตัวนะครับ ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าระบุว่าขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสำรวจอย่างละเอียดและรอเคลื่อนย้ายภายหลังจากนำเสือทั้งหมดไปอยู่ในความดูแลแล้วเสร็จซึ่งจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งครับ
เริ่มที่จะสำรวจนะคะเราก็จะส่งทีมใหม่เข้ามาเนื่องจากขอเรียนนะคะว่าการทำงานเนี่ยนะคะก็ต้องใช้สัตวแพทย์เพราะว่าถ้าไม่ใช่มีการปะปนระหว่างสัตว์เลี้ยงวัวควายม้าหมูป่าพวกนี้นะคะการที่จะ เอาสัตว์คุ้มครองพวกนี้กลับเนี่ยมันง่ายคือเอาอาหารมาล่อก็ได้แต่ตอนนี้พอเราใช้วิธีเอาอาหารมาล่อเนี่ยนะคะหมูป่าอะไรก็อาจจะเข้ามาด้วยก็จะทำให้เรามีปัญหาฉะนั้นเราอาจจะเป็นต้องตัดสินใจยิงยาสลบ เราจะต้องดูภาวะของสัตว์แต่ละตัวว่าถ้าสมมติเราใช้อาหารล่อได้อย่างวัวแดงเนี่ยนะคะเราวางแผนว่าจะใช้อาหารล่อให้เขาเข้ากรงเราก็จะเคลื่อนย้ายเขาได้ก็จะไม่เกิดอันตรายแต่ถ้าสมมติสั่งเป็นเก้งกวางหลงแล้วมั่งที่เราจะสำรวจกันเริ่มต้นวันนี้นะคะก็จะดูว่าภาวะก็เป็นอย่างไรแล้วก็จะวางแผนการเคลื่อนย้าย
ส่วนการตรวจพิสูจน์ซากลูกเสือทั้งหมดที่ยึดได้60 ตัว นายสัตวแพทย์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่าเบื้องต้นกรมอุทยานก็ได้ส่งไปตรวจพิสูจน์ที่ห้องแลบของกรมอุทยานแล้วรวมถึงที่มหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อหาสาเหตุการตายและตรวจพิสูจน์ DNA ว่ามีความเชื่อมโยงกับเสือของกลางที่จะยึดไปไว้ในความดูแลหรือไม่ครับ
กระบวนการในเรื่องของ การหาสาเหตุการเสียชีวิตหรือว่าข้อมูลพื้นฐานของตัวลูกเสือ นะฮะตายก่อนคลอดหรือหลังคลอดตายโดยสาเหตุใด นะฮะสิ่งอะไรมันก็บอกกับเราได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องยืนยันการพิสูจน์ในห้องปฏิบัติการซึ่งเป็นการพิสูจน์ที่ มีความน่าเชื่อถือที่สุด ในขณะเดียวกันการรักษาสภาพของวัตถุพยานก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่อาจจะต้อง มีการเก็บมีการตรวจสอบมีการเคลื่อนย้ายมีการวิเคราะห์อย่างดีนะครับเพราะมันก็มีผลเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ หลายๆคดีเรื่องของคดีนะ
<laughs> ขณะที่การขนย้ายเสือของกลาง ขนย้ายได้แล้ว 102 ตัวนะครับจากทั้งหมด 137 ตัว และจากการตรวจนับพบว่าเกินบัญชีเพิ่มมาอีก 2 ตัว รวมแล้วกรมอุทยานจะตรวจยึดเสือทั้งหมด 139 ตัว คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน 2 วันนี้ครับ ส่วนเรื่องของคดีขณะนี้อยู่ในขั้นพนักงานสอบสวน และอยู่ระหว่างการติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีครับ ล่าสุดขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็อยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบนะครับ ตรวจค้นรถยนต์ของเจ้าอาวาสวัดนะครับรวมถึงห้องเก็บของครับเนื่องจากตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการซุกซ่อนนะครับสิ่งผิดกฎหมายรวมถึงซากสัตว์อีกด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณปิยชาติค่ะ